สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ธนากร NBN นะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมพี่จักรินนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรอยู่ที่อำเภอหัวไทรนะครับ
ครับสวัสดีครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งท่านได้อ่าปลูกนะครับพืชไว้นะครับ เป็นลักษณะของไร่นาสวนผสมนะครับ มีมะนาวด้วย ซึ่งวันก่อนผมได้ส่งของเทสมาให้นะครับ เป็นอาอาหารเสริมพืช NBN ของเรานั่นเองนะครับ คือชนิดผงนะฮะแล้วท่านก็ดำเนินการได้ฉีดพ่นต้นมะนาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ฉีดไปได้กี่วันแล้วครับพี่ลิน
สองวันครับสองวัน
ฉีดไปได้ 2 วันนะครับ ซึ่ง 2 วันเองนะครับ ถ้าอ่าเรามาดูผลงานนะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของใบเรื่องของการแตกยอดนะฮะแล้วก็มีการอาออกดอกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ทางพี่ลินแล้วก็อ่า
พี่ม่อน
พี่ม่อนนะครับ แฟนพี่ลินได้อธิบาย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
นะครับในในส่วนของ
ให้พี่ม่อนอธิบายก็ได้ผมไทยให้ผมไทยให้เอาเลย
อ่าครับ อ่าพี่ม่อน อันนี้แถวนี้เรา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 ฉีดหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า ฉีดหมดแล้ว
ลองกับแถวนี้ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว คือมะนาวมันออกลูกแล้วก็สงสาร เพราะว่ามันกำลังจะตาย คือมันแรงมากขาดน้ำแล้วมันเหี่ยวแล้วก็ลูกอะค่ะ
นี่นี่ขนาดต้นกำลังจะตายสดใสขึ้นขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูก อันนี้ดูดูอันเก่าๆค่ะ เนี่ยดูเลยดูว่ามันอย่างเงี้ย มันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้เลย
อ่า อ๋อ ใบเหี่ยวอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใบเหี่ยว เพราะว่ามะนาวอ่ะ
อืม
มันโดนฝนมาเยอะ คือ
ใช่ครับ
คือมันเป็นแคงเกอร์
อืม
เป็นแคงเกอร์แล้วมันเป็นยางไหล
อืมอืมอืม
ทีนี้ใบมันจะเหี่ยว เหี่ยวมาก แล้วในขณะที่เป็นลูกอะค่ะ ลูกของเขาอะคือ ผิวอะค่ะ มันจะเหี่ยวคือขาดน้ำไปเลย
ใช่ครับใช่
เจอฝนเยอะแล้วมาโดนหน้าแล้งแล้ว
อันนี้ อันนี้เราเราเราใส่ปุ๋ยชีวภาพด้วยใช่ไหมครับข้าง
ใส่อินทรีย์
อันนี้
ใต้ใส่ขี้งัวขี้ไก่ด้วยใช่ไหม
ขี้วัวใช้ค่ะ แล้วก็ใช้ขี้ไก่
อ๋อ ใส่ขี้งัวขี้ไก่
แต่ว่าทีนี้มันมันเห็นผลไม่ทันใจ เราก็เลยมาให้ทางใบด้วย
อ่าอ่า ของเรานะครับใช้นะครับ แค่เราฉีดลงไปเนี่ยฮะ NBN เนี่ยเพราะเป็นอ่าอนุภาคมันเล็กนะครับ เป็นอนุภาคอีออน ซึ่งเล็กกว่านาโนถึง 5 เท่าด้วยกันนะครับ เมื่อเกษตรกรฉีดไปแล้วเนี่ยครับฉีดพ่นทางใบเนี่ยนะครับ ก็จะซึมซับทันทีเลยครับ1-2 นาที ซึ่งเราจะเห็นผลหลังจากนั้นได้เลยนะฮะถ้าอ่าเกษตรกรสังเกตทุกวันนะครับ จะเห็นผลได้เลยนะครับ ต้นนี้เราฉีดมา 2-3 วัน
สองวันค่ะ
แค่ 2 วันนะครับ
สองวัน
เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือใบมันสดขึ้นนะฮะใบมันสดขึ้นลักษณะแล้วมันจะเขียวขึ้น เพราะว่าอ่าพืชได้รับอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ จากใบนะครับ ถือว่าถือว่า
แทงดอกใหม่ด้วย แทงลูกด้วย
อ่ามีมีดอกออกด้วยนะครับ มีลูกด้วยนะครับ อันนี้ต้นต้นนี้ก็เหมือนกันเนาะจริง
เหมือนกันค่ะ
ๆเราก็จะโค่นทิ้งแล้วเนาะ
ดูดูใบเก่าๆนะคะ อันนี้ดูได้เลยคือ คือดูของเก่าจะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย
อ่ามามาถ่ายใบใกล้
เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย คือเขาเหี่ยวแบบเนี้ย
ๆอ๋อเหี่ยวขนาดนี้เลยเนาะ
เขาเขาเขาเหี่ยวเขาเหี่ยวแห้งติดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี
อ่าอ่าอืม
คือใบใหม่ ๆ ก็กำลังเหลืองแล้วก็กำลังเหี่ยวเหมือนอย่างเนี้ย
อืม
แต่ว่าพอเราฉีดอ่ะ
จริง ๆ ถ้าเราไม่ฉีดมันก็เริ่มเหี่ยวไปแล้ว
ก็ฉีดแล้วงงอ่ะ
ฉีดแล้วงงเลยใช่ไหมครับ
ฉีดแล้วงง
เออ
คือคือฉีดแล้วงงมันไม่น่าเชื่อไง เพราะว่ามันแค่สองวัน
อืมอืม
เนี่ย มันมันมันเหี่ยวเหี่ยวเลยอะ
ปกติปกติปกปกติที่ผมเคยเจอมาที่ปัญหาของเกษตรกรอีกอย่างหนึ่งคือ พอเป็นลูกแล้วเนี่ยครับ
หล่นค่ะ
หล่น
หล่น
หล่นเนี่ยนะครับพี่พี่พี่ม่อนเคยเคยเจอแบบนี้ไหม
เนี่ยค่ะ หล่นแล้วก็คั่วแต่อันนี้คั่วมันจะเหนียวค่ะ แล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มันมันจะเหี่ยวคาต้นแบบนี้ เนี่ยเหี่ยวอย่างนี้เลย
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย แล้วดอกนะ มันจะร่วง
อืม
ดอกมันจะร่วง แต่ว่าทีนี้พอมันเนี่ย เนี่ยร่องรอยเก่าอยู่เลยอะ่ะ คือเห็นชัดอะ่ะ เนี่ย เนี่ยเห็นปะ
เดี๋ยวผ่านผ่านไปประมาณสักสักเจ็ดวันเนี่ย ผมว่ามันจะเห็นผลชัดเจนมากกว่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักสิบถึงสิบห้าวันเนี่ย เดี๋ยวพี่ม่อนจะฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
เวลาฉีดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าฉีดเป็นละอองฝอยที่ใบนะครับ เหมือนที่พี่ม่อนฉีดนั่นแหละก็ฉีดที่ลำต้นมันด้วย แล้วก็ฉีดรอบๆโคนให้ลงบนพื้นดินด้วย เพราะเราไม่ได้ใช้เม็ดมาลง แต่ว่าเราใช้ตัวผงเนี่ยสามารถฉีดลงดินได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาดูต่อนะฮะนี่นะฮะฟื้นฟื้นหมดทุกต้นเลยนะฮะ
ฟื้นคือลูกมันจากเหี่ยวเหี่ยวอะค่ะ เป็นลูกแต่มันเหี่ยว
อ่า
แต่ทีนี้ลูกมันตึงขึ้นเห็นเห็นผิว
อ่ามัน
เห็นผิวไหม
ผิวผิวมันตึงขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ จากเหี่ยวๆเนี่ย อืม
เห็นชัดเพราะว่าหน้าร้อนมะนาวแรงมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้สุดยอดจริง ๆ เลยนะนี่ถ้าไม่มาดูด้วยตัวเองนะครับ จะไม่รู้เลยนะครับ เพราะเราส่งของเทสมาทางไปรษณีย์แล้วก็ให้เกษตรกรเขาฉีดเองนะครับ แล้วก็มาติดตามผลงานนะฮะ
ไม่แต่ที่ฉีดแล้วก็ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าตอนแรกคือฉีดแล้วไม่ได้ออกมาดู แต่ทีนี้พอดีพี่ดินเขามาดู
อ่า
เขาบอกว่าไปดู เอ๊ะมะนาวตรงนี้ มันดีขึ้นเยอะเนาะฉีดหรือเปล่า
อ่า อืม มันดูใบเขียวขึ้นดูสดชื่นขึ้นเนาะ
แล้วเขามาดู เนี่ยค่ะดู
อ่า แล้วก็แตกยอดด้วยนะ
แตก
เนี่ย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 
แตกเห็นชัด
ยอดเห็นชัดเลยนะครับ
แต่
เนี่ย โอ้
นี่ไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่ได้รดน้ำนะเนี่ย
นี่นี่น้ำไม่ได้ลดเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ย ดูดินะคะแห้งมากเพราะว่า เนี่ย คือกำลัง
จริง ๆน้ำก็มีอยู่ใกล้ๆเนาะ
ไม่แต่ว่าปั๊มมันพังอยู่อะ
อ๋อครับ
ค่ะ
กำลังเดินไฟใหม่อยู่
ครับ
คือกำลังขอระบบ ระบบเอ่อไฟอยู่ค่ะ ขอไฟอยู่ก็เลยเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวต่อไปแปลงของพี่ดินเนี่ย มีมีมีมะนาว มีนา
เนี่ย
มีนาข้าว
มีส่วนผสมฝั่งโน้นอะ
มีมะนาวส่วนผสมหลาย
ผสมค่ะ
ๆ อย่างนะครับ
มีทุกอย่าง
เนี่ย
อันนี้ลงใหม่ อันนี้ลงใหม่ก็
อ่า อันนี้เพิ่งลงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้เพิ่งตอนมาจากโน้น
นี่ลงใหม่เขาเหี่ยวเขาเหี่ยวพอเรามาฉีดนะเขาก็
อ่า
เนี่ยเขาก็สดขึ้นอ่ะ
เรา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 ดูใบเนี่ย ใบใบมันจะมันขึ้นนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ใบใบใบมันจะมันแล้วก็หนาขึ้น
ถูก
แล้วมันจะช่วยอ่าเพิ่มภูมิคุ้มกันของเขาด้วยนะครับ เรื่องโรคเรื่องเชื้อรา
ใบเขาหนาขึ้นจริง เพราะว่า
อืม
เนี่ย ดูใบเขา
ครับ เราเราเราต้องฟังจากปากของเกษตรกรจริง
อันนู้นไม่ได้ฉีดใช่ไหม
ๆเลยนะ
ฝั่งนู้นยังไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ฉีดอยู่สภาพนี้แหละครับ
อ่า ไปไปดูต้นที่ยังไม่ได้ฉีดนะต้นที่ว่าเหลืองเหลืองอยู่เนี่ย
เหลืองเนี่ยเนี่ยเหลืองอย่างนี้เหมือนกันเลย
อ่า
ตอนแรกเหลืองแบบเนี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือ
เพราะว่า
เหลืองแล้วเขาจะตายค่ะต้น
นี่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 เหลืองแล้วก็
เหลืองอย่างเงี้ย
เหลืองแล้วก็เป็นจุดด้วยพี่ลินอันนี้มัน
แคนเกอร์ค่ะ
แคนเกอร์
มัน มันเป็นโรคใช่ไหม
แคนเกอร์
ครับ
แทงแทงเกอร์
แคนแคนเกอร์แคนเกอร์
เนี่ยค่ะ
อ๋อ มัน
เนี่ยมันจะเป็นแคนเกอร์แล้วเป็นยางไหล
มันมัน อ๋อ มันเป็นเชื้อราหรือว่าอะไรเขาเรียก
เอ่อ แล้วพอเป็นมันเป็นตัวเนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่มันมันมียางไหลออกมาเลย
เอ่อมันเป็นยางไหล แล้วทีนี้ซึ่งบอกว่ามันติดลูกแต่จะโค่นทิ้งไง แล้วทีนี้เวลาฉีดฉีดใบแล้วก็ฉีดต้น
อืม
ตรงที่เป็นยางไหลเนี่ยค่ะ ต้นฝั่งโน้นน่ะยางไหลมันจะหยุดเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ลืมชี้ให้ดู ตรงยางไหลอะมันมันมันหยุดอยู่แค่นั้นมันไม่ไหลต่อ
ต้นนี้เราต้นนี้เรายังไม่ได้ฉีดอะเลยนะเรา
ยังไม่ได้ฉีด ยังยังครับ
ไม่ยังไม่ฉีด
ยังไม่ได้ฉีดเลย
ฉีดฝั่งเดียว
โอ้เห็นชัดเลยครับ ดูสิ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ใบมันเหลืองเนี่ย แล้วไหม้เกรียมเนี่ยมันมันจะร่วงแล้วเนี่ย
เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันไหม้เกรียมก็เลย
อืม
คือนี้จะรื้อทิ้งแล้วอาจารย์
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้เดี๋ยวผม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 แนะนำว่าเราต้องใช้
คือบางต้น
NBN ชนิดเม็ดเราเราเรามาเรามาโรยด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะตั้งของ test ไว้ให้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะแต่ว่าจะตั้งไว้
ได้ได้ ครับ
test ให้ test สักต้นสองต้น
ได้
เอาต้นที่หนักๆแบบเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาโรย
ได้
เนี่ยดู
แต่ว่าต้องรดน้ำนะครับ
ความโทรม
เพื่อให้มันแตกตัว
อันนู้นก็หนักอย่างนี้นะ
จะได้เห็นผลเร็ว
แต่ว่ามันออกลูกก็เลยไปใส่มันก่อน จริง ๆเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยครับ เปรียบเทียบได้เห็นง่ายๆเลยครับ
เป็นอย่างนี้เลย
ลองลองแอนกล้องไปดูของหนูเขียวเลย
เนี่ย มันจะเป็นมันจะมันจะเป็นเหลืองแล้วมันก็จะติดอย่างเงี้ย
อ่า
ติดต้นเลย
อ๋อครับพี่
ค่ะมันจะเหี่ยวคาต้นตาย
สรุปแล้ว พี่ม่อนคิดว่า NBN เป็นไงบ้าง เห็นผลชัดเจนไหม
ใช้แล้วงงคือแบบ
ใช้แล้วงงเลยเนอะ
ใช้แล้วงงคือนี่แบบว่าฉีด แต่ฉีดตอนแรกว่าเฮ้ยลองดูซิเพราะว่าใช้มาเยอะแล้ว ก็แบบเฮ้ยคง
อ่า
มันก็คงไม่ต่างกับนาโนอะไรอย่างนี้นะคือเราเราคิด
อ่า
มันก็คงแบบต้องดูสักพักอะไรเงี้ย แต่ว่าพอฉีดปุ๊บพี่เขามาดูเขาบอกว่า
ใช่ครับ อืม
เฮ้ยมันสวยขึ้นเยอะก็เลยว่า
อืมอืมอืมอ่า
จริงหรือเปล่าเมื่อวานก็เลยไม่เชื่อก็เลย
ใบมันตั้งขึ้นแล้วก็มันเขียว
ตั้งขึ้นเขียวขึ้นแล้วแบบว่ามันมันจากอย่างเงี้ย จากแบบมันเหลืองแบบเนี้ยจริงๆนะเนี่ยถ้าลองฉีดอะนะ
ครับ
แล้วจะงงว่าที่ว่าฉีดสมมุติว่าเราฉีดต้นเนี้ย คือฉีดส่วนเนี้ยมันร้อยร้อยกว่าต้นนะ
ครับเดี๋ยวถ้าเราเห็นผลอย่างนี้แล้ว ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าเราเปรียบเทียบได้เห็นชัดเจนแล้วเนี่ย ให้พี่ฉีดไปเลยนะครับฉีดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเลือกต้นที่มันโทรมจริง
ได้
ๆ นะฮะ เราใช้ NBN เม็ดลงด้วยนะครับเพื่อปรับสภาพดินมันนะฮะ
ได้
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเฟ
ฝั่งไหนไอ้ไอ้ไอ้นี่เพิ่งอันนี้เพิ่งปลูกใช่ไหมครับต้องปลูกครับ
ไอ้นี่คือรื้อรื้อปล่องใหม่ที่รื้อเป็นบางส่วนนะครับ
อ๋อ
เลย
คือ
อันนี้รื้อไปแล้วนะฮะ
ครับรื้อแล้วปลูกใหม่แล้ว
โชคดีได้ NBN มาก่อนเนาะ
เนี่ยคือกำลังจะรื้อรื้อทั้งหมดกำลังจะรื้อทั้งหมด แต่ว่าพอดีได้ตัว
อืม
เนี่ยมันจะโทรมอย่างเงี้ยอาจารย์เห็นไหมครับ
นี้มา
คืออย่างเงี้ย
เนี่ยโซมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เนี่ย
อืม
ต้นเขาเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้มันต้นนี้มันประมาณกี่ปีได้อะพี่ ประมาณสามปีได้ไหม
ต้นนี้ประมาณประมาณห้าปีได้แล้ว
อ๋อ
ประมาณห้าปีได้แล้ว
ประมาณห้าปีได้แล้วเนาะ
เนี่ยแล้วเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเขาจะเหลืองแล้วก็ทีนี้จะตายคาต้นแบบเนี้ยค่ะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยวต้นนี้ต้นนู้นเดี๋ยวเราไว้ test ไอ NBN เม็ดด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไว้ไว้ลงเม็ดด้วยเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้นะฮะ แล้วก็ฉีดใบแล้วก็ลำต้นนะครับ
ตอนนี้ลูกดกมากปกติ
จะฟื้นอยู่
ปีก่อน
นี่
ปกติดกมากค่ะ
แล้ว นี่นี่มันมีอยู่ต้นหนึ่งอาจารย์ ที่ว่าลงดินไว้มะนาวลงดิน
ไปดูไปดู
ต้นเนี้ยเนี่ยนานแล้วยังไม่ยังไม่แตกยอดเลย แต่
ต้นนี้ปีกว่าแล้วนะ
มหัศจรรย์อาจารย์ดูใบใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
มันจะเขียวสดเห็นไหม
ปีกว่าอาจารย์
อันนี้ลงดินเนาะ
ครับ
ค่ะ ไม่ขึ้นเลย เพราะว่า
ปีปีปีกว่าได้ขนาดนี้
ดิน ปีกว่าพี่ลินปลูกไว้ปีกว่า
ประมาณสองคืบครับ ปีกว่า
ค่ะ
ดินมันเหนียวครับมันปรับทำดินใหม่อยู่
คือ
ต้นต้นต้นนี้พี่พี่พี่ลินมามาฉีดเอ็นวีแล้วใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งฉีด
เนี่ยตอนนี้ฉีดแล้วครับเนี่ยเพิ่งฉีด
อ่า
ฉีดพร้อมกัน
พร้อมกับตัวนั้นอ่ะมันจะแตกเนี่ยครับใบใหม่เนี่ยครับยอดเนี่ย
อ๋อ แตกยอดใหม่ขึ้นมาเลย
ครับ
แตกยอด
ครับ อืม เออ เหลือเชื่อนะ ต้นนี้เดี๋ยวก็น่าเอาเม็ดมาโรยอีกนิดนึง เพื่อเราปรับสภาพดินมันน่าน่าจะกินทางรากไม่ได้อะพี่
มะนาวประหลาด กินไม่ได้เพราะว่าดิน เนี่ยดินเขา
ดินมัน
แต่เริ่มดีแล้วดินก็ก็คุมไว้อาจารย์
เราพยายามคลุมราก
แล้วก็มีมีหลาย ๆ ต้นเนี่ยพวกเนี่ยครับไม้ไม้ผลอาจารย์
รากรากมันไม่เดินใช่ไหมพี่
อาจารย์ดูดาวเรืองที่มันจะตายอะ
รากเดินยากอันเนี้ยคือดินเราจะเป็นดินอย่างนี้ค่ะพอแข็งปุ๊บแตกระแหงเลยรากจะแยกหมด
ไม้ผลไอ้ไม้ประดับนะอาจารย์นี่มันคือมันเหี่ยวหมดแล้วที่
เรา
อ๋อ
ก่อนมาฉีด
เห็นชัด
อันนี้ต้นดาวเรือง
นี่ครับดูดอกครับสดขึ้นมาเห็นชัดเลยสี
เห็นชัดเห็นชัด
อ๋อ อันนี้เหี่ยวหมดแล้ว
ปกติเหี่ยวหมดแล้วครับคูหมดแล้ว หัวงอหมดแล้ว
อืม
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงถ้าดอกอย่างเงี้ยคือดอกมันแก่ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าปกติพอเวลาขณะเนี้ย ช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงๆอ่ะเขาจะงอค่ะต้นเขาจะงอลงเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งเขาไม่ได้น้ำ
แต่นี่ก็ไม่ได้รดน้ำแต่มา
อืม
แต่อันนี้ก็ไม่ได้รดน้ำค่ะ
ฉีดไว้
อืม
แต่มาฉีดไว้มันก็จะเหลืองหมดเลยครับเหลืองเหลืองสดนะครับ
เนี่ย เนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ต้นนี้ด้วยอาจารย์
โอ้แต่ต้นนี้
กระท้อนเนี่ยปกติ
ต้นเนี้ย ปกติออกดอกปุ๊บนะมันจะหล่นหมดเลยแล้วเนี่ยมาฉีดดอกอยู่หมดเลยเนี่ยแล้วก็ใบนะ
โอ้โห นี่ออกดอกขนาดนี้เลย
ใบเขาสวยมากอ่ะ เนี่ยดูใบ
วันนั้นออกตุ่มเฉยๆนะครับมาฉีดปุ๊บออกดอกเลย ออกดอกแบบบานไวมาก
ออก
อ่า
ออกดอกแล้วอยู่ด้วยอ่ะ คือดอกไม่หล่นดอก
ปกติมันจะร่วงอะ
เห็นไหมครับ มันมันชอบมันจะเหนียวขึ้น
ขั้วมันเหนียว
เนี่ยเนี่ยต้องติดแน่นอนเลยเนี่ยครับ ต้องติดแน่แน่แน่นอนเลยแบบเนี้ยนะครับ มีอันนี้เป็นไรนาส่วนผสมทั้งหมด
ครับ
มีทั้งกล้วยมีทั้ง
มีไม้ป่าริมแดน
เดี๋ยวมาดูต้นมะกอก อันนี้ที่ประหลาดมาก
มากอก
ของแท้
มากอกมันหมดยัง
อ่ะมาดูต่อครับอ้าว
จะตายอยู่แล้ว
เนี่ยตาย ตายเลย
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ว่าจะตายมันโดนน้ำท่วมค่ะ
โดนน้ำท่วมตรงเนี้ย
เนี่ยมันโดนน้ำท่วมมันตายแล้วจริงๆเนี่ยเนี่ยมันตาย
อ่าตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
แล้วมันมันแทงยอดออกมา
แล้วแทงแทงยอด
โอ้มาดูครับพี่น้องเกษตรกรมาดูเลย
นี่แล้วแทงดอกด้วยไม่ใช่ที่ที่ประหลาดคือแทงดอกด้วย
ครับ
มันออกแค่เนี้ยธรรมดาที่ก่อนฉีดอะครับสองวันเองครับนี่มันออกมาใหม่
เนี่ย ก่อนฉีดอ่ะมันจะเป็น
อ๋อ
เมื่อวานมันออกมันแค่นี้วันนี้แค่นี้ละ
ตุ่มๆ
ก่อนก่อนฉีดมันออกแค่ตุ่มๆมา
แค่แค่เนี้ยครับ
เนี่ย
อ๋อมันออกตุ่มขนาด
เนี่ย
ครับ
นี้แต่ว่ามัน
ตุ่มอย่างเงี้ย
วันนี้
แทงยอดออกมาเร็วมากเลยนะครับ
ใช่ แล้วเนี่ยที่ว่ามันตายแล้วไงก็เลยเนี่ย
แล้วออกดอกด้วยอืม
แล้วมันแทงดอกออกมาเลย ดอกวันที่ฉีดไม่เห็นนะ วันที่ฉีดไม่ได้เห็นดอกนะ
ยังไม่มีดอก
ไม่มีดอก ก็เลยงง
เนี่ยครับ พี่น้องเกษตรกรดูไว้นะครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยจริง
อ่า ประสิทธิภาพของสารอาหารอ่าสารอาหารนะครับของ NBN ของเราเนี่ยนะครับ ที่เรามาให้กับพืชเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะฮะแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยนะครับ เห็นผลเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เรายังไม่มีจำหน่ายนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้อยู่ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ เราแค่ให้เกษตรกรได้นำไปเทสใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจำหน่ายปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ใช้กันทั่วประเทศเลยนะฮะ
ๆโหแต่ใช้ดีมากอะ
ต้นมะกอกนี่ออกลูกแล้วด้วย
ออกลูกใบมันร่วงเพราะมันน้ำท่วม
คือ เขาออกลูกแล้วเขาเจอน้ำท่วม เนี่ยค่ะ วันวันที่ฉีดเขาจะเป็นตุ่มแบบนี้
อ๋อ อืม
เนี่ยเป็นตุ่มแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ย
นี่เนาะ อ่า
คือก็ก็ก็ยังรู้ว่าเขายังไม่ตายเขาจะออกตุ่มอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เลยสงสารเขาก็แบบมามารักษาเขาหน่อย
อืม
แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพอฉีดอ่ะสองวันอ่ะ กลายเป็นตุ่มนั้นอ่ะคือเราเราไม่รู้ว่าใบหรือดอก แต่มันกลับกลายมาเป็นดอกด้วยเนี่ยสองวันดอกเท่าเนี้ย
อืม อืมอืม
เนี่ย
อืม
ดิ
อืม อืม
ประมาณสองนิ้วเลยอ่ะสามนิ้วเลยอ่ะ
โอเค โอเค โอเคนะครับ อ่า พี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้นะครับที่ผมได้มาในเขตอำเภอหัวไทรนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับสวนเกษตรกรที่ใช้ NBN ของเรานะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นอ่าเป็นแปลงสาธิตด้วยนะ แปลงของพี่นะครับ เดี๋ยวต้นนี้เราจะมาดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็ทุกต้นต้นมะนาวด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีนาข้าวด้วยนะครับ ที่เป็นต้นกล้าอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ก็ฉีดเราทำเป็นแปลงสาธิตด้วยนะครับ แล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ ต่อไปจะใช้ NBN ของเราไปตลอดไหมเนี่ย
โหสุดยอด
สุดยอดมากนะครับ
ไม่อยากเชื่อแต่ว่าต้องเชื่อค่ะ เพราะว่าฉีดเสร็จก็แบบ
ครับผม
คือสุดยอดมาก
อันนี้เราได้ยินจากปากของเกษตรกรเองจริง
งง
ๆ เลยนะครับก็
คือเห็นแล้วงง
NBN เราไม่ได้โมเราไม่ได้ motivate นะ เราไปทุกที่เนี่ยต้องได้ยินจากปากของเกษตรกรเองจริง ๆ เลยนะครับ ว่ามันใช้ได้ผลจริง ๆ เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึงครับ มาติดตามผลงานของสวนของผู้กองจักรินนะครับ แล้วก็พี่ม่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคนะพี่ม่อนขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ